นี่นี่นี่น่ากินมาก
มันจะได้หัวเล็กอร่อยนะ
ร้านรจนากล้วยปิ้งมันปิ้ง ร้านนี้โคตรอร่อย
นี่กล้วยปิ้งร้านที่เราชอบกิน อร่อยมากเขาบอกเอามันด้วยมันหัวเล็ก กระซิบมันโคตรอร่อยแบบหนึบหนึบกล้วยมันจะมีความหวานอมเปรี้ยวแต่มันนี่คือมันหวานแล้วมันนุ่มลิ้นนะคะต้องเตรียมมันมาเยอะๆแหละ จริงหนูว่ามันอร่อยมากเนื้อละเอียดมากเขาบอกว่าถ้าเป็นมันอีกอันหนึ่งมันอะไรนะคะ
มันต่อเผือกจ้ะ
มันต่อเผือก
หวานกว่านี้
โอ้เหรอ
แล้วหอมกว่านี้
โอ้แต่นี่ก็อร่อยนะน้ำลายไหล
หวานหอมกว่านี้
อร่อยจริงอันเนี้ย มีมาเมื่อไหร่คะมันต่อเผือก
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ไม่ได้ขายมาตั้งสี่ห้าปีแล้วนะที่ไม่ได้ขาย
ถ้ามีเดี๋ยวมี Facebook ไหม
มีค่ะมีเพจ
เออ
ร้านรจนากล้วยปิ้งมันปิ้งด้วย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะแม่ค้าเป็น เอฟ ซี แม่ค้าบอกว่าไม่ได้เงยหน้าออกจำเสียงได้แต่มันอร่อยจริงนะ
มันเปล่าก็อร่อยอีกแบบหนึ่งอ่ะลองคือมันเผาปกติเลยค่ะ
อร่อยแบบคัดมาดีอ่ะแค่มันอย่างเดียวยังอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้ครบแล้วอันนี้ชุด
ถ้าเอามันอย่างเดียวนะสามสิบเริ่มต้นแต่ถ้าเอามันกับกล้วยเนี่ยเริ่มต้นสี่สิบแบบเรามีทั้งมันทั้งกล้วยคุ้มมากรจนากล้วยปิ้งมันปิ้งเปิดตอนประมาณเก้าโมงฝากเพื่อนหนึ่งฝากแม่หนึ่งฝากน้องหนึ่งร้อยหกสิบเนาะเอาแบงค์ย่อยไว้ทอนร้อยหกสิบ
ฮะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากร้านกล้วยปิ้งที่มีความเหนียวความหนึบความอร่อยไว้ด้วยนะจ๊ะ รจนากล้วยปิ้ง